เออมันเป็นไปได้ยังไงนะครับ โอ้โห คล็อปป์เดือดมากๆเลยนะครับ วี อาร์ ริบลูกยิงของฮาวิเอเลียตครับ แต่ก็ดีใจที่นุนเยสเลิกสากนะครับ ยิงประตูได้สักที เจเกนคล็อปป์กุนซือ number one ของลิเวอร์พูลนะครับ พอใจกับชัยชนะของลูกทีม หลังบุกเชือดเบอร์ลี่ สองศูนย์ ซึ่งส่งผลให้ลิเวอร์พูลขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้นะครับ ยังไงก็ตามครับนายใหญ่อย่างคล็อปเองอดครวญถึงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน หลังจากลูกยิงของฮาวิเอเลียตถูกริบคืน เนื่องจากโมซาลาห์อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะครับ คล็อปเนี่ยเดือดดาลมากๆ หลังจบเกมบอกว่า เอ้ยมันบ้ามากๆ พูดตามตรงมีแต่คนที่ไม่เคยเล่นฟุตบอลเท่านั้นแหละ ที่จะทำให้ลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้า ทำไมผู้ตัดสินถึงสร้างมุมมองของตัวเองแบบนั้นด้วย เราทุกคนต้องการผู้ตัดสิน แต่ก็ต้องการให้พวกเขาตีความกฎอย่างถูกต้องด้วยคุณทำให้สถานการณ์นี้ไม่เป็นประตูได้ยังไง นั่นเป็นประตูที่ชัดเจนเลย แล้วส่วนของดาวิด นูนเยสเนี่ยคล็อปก็ชื่นชมบอกว่า เขาเป็นตัวจบสกอร์ที่น่าทึ่ง แต่ถ้ากองหน้าทำประตูไม่ได้เนี่ยระบบทั้งหมดก็จะไม่เหมือนเดิม คุณตั้งคำถามกับทุกสิ่ง มันไม่ใช่แค่โลกภายนอก แต่คุณตั้งคำถามกับทุกสิ่ง ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ดี อันนี้ก็ชื่นชมนะ เพราะว่าดาวิด นูนเยสเนี่ย หยุดสถิติปืนฝืดนะครับ สิบสอง เกมที่ยิงประตูไม่ได้นะครับ วันนี้ก็ยิงประตูได้ ส่วนลูกของฮาวิเอเลตก็เดือดมากๆครับ มันควรเป็นประตูนะ ไม่ใช่เป็นลูกล้ำหน้าของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ทำไมผู้ตัดสินถึงทำแบบนี้ด้วยนะครับ อือหือ ริบลูกยิงทำไม โอ้โห จวดจัดเลยนะ ทุกคนแล้วครับ มีความคิดเห็นยังไงเหมือนกับ เจ เค หรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมสำหรับลิเวอร์พูลครับเมื่อคืนชนะด้วยจัดไปฮะ